ครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของหูฟังไร้สายหรือว่า หูฟังบลูทูธนะครับ Samsung Galaxy buds FE นะครับ เราเคยแกะกล่องแนะนำไปก่อนหน้านี้การใช้งานต่างๆ ในคลิปนี้เราก็มาบอกกล่าวสำหรับหลังจากที่ใช้งานมาหลายเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android iOS macOS Windows นะครับ ก็ได้หมดนะครับ แต่แนะนำนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อเพื่อจะใช้ฟังก์ชันในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนะครับ เราก็ไปเชื่อมต่อกับ Android ก่อน จากนั้นหากเราไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็สามารถที่จะใช้ การกดค้างที่ สัมผัสด้านข้างนะครับ เพื่อจะตัดเสียงรบกวนก็ใช้ฟังก์ชันเหล่านั้นได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ หูฟังไร้สายหูฟังบลูทูธราคา บางช่วงโปรโมชั่นก็เหลือ 1,000 กว่าบาท แต่ช่วงราคาปกติก็อาจจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ มีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำก็มีให้เลือกนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ ต้องการใช้งาน หูฟังบลูทูธขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีก้านนะครับ อยากใช้ลักษณะนี้แบบ in-ear นะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ และยิ่งคนที่ใช้มือถือ Samsung นะครับ ก็ยิ่งตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันที่ใช้ได้นะครับสำหรับมือถือแบรนด์อื่นรุ่นอื่นนะครับ ก็อาจจะมีบางฟังก์ชันที่อาจจะไม่รองรับ ซึ่งก็ แนะนำให้ใช้กับมือถือ Samsung หรือว่า อื่นๆก็ใช้ได้นะครับบางคนไม่ต้องการฟังก์ชันอะไรมากนะครับ อยากใช้ในการฟังเพลงสนทนาต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ Samsung Galaxy buds FE นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายไม่ว่าจะออกมานานพอสมควรนะครับ บางคนอาจจะไม่อยาก จ่ายเงินเยอะไปถึงรุ่นโปรนะครับ ก็ใช้ Galaxy buds FE ก็น่าตอบโจทย์การใช้งาน พอร์ตชาร์จ Type C นะครับ ในกล่องแถมสายชาร์จ Type C to C มาให้ด้วยนะครับ